ก่อนที่จะไปฟังเพลงนี้ไหนว่าจะไม่หลอกกัน ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วครับแม่ไม่มีเรื่องเล่าทุกเพลงเลยเว้ยกูนี่
One hour later.
ตอนนั้นเนี่ย ผมรู้สึกจะเล่นเทคอยู่ แถวซีซ่ารัชดา ไหนว่าจะไม่หลอกกันนี้เป็นเพลงช้าเพลงแรกที่เข้าไปทำหน้าที่เป็นมือกลองของวง Silly Fools ครั้งแรกที่เพื่อนๆมาหาพี่โตพี่หลัง พี่พี่ต้นเนี่ยมาหาผมที่ผับเนี่ย มาคุยกันว่าเฮ้ยไอ้ต่อ ไอ้เต้ยมันทำหน้าที่นี้ไม่ได้มึงมาตีหน่อยได้ไหมคำแรกที่ผมบอกไปโอ้ยเฮียกูไม่เล่นหรอกกูเล่นเพลงแบบมึงไม่ได้เพราะตอนนั้นเขาเป็นแบบพวก ไอ คิว ร้อยแปดสิบเขาเป็นเพลงโหดๆมีอะไรด้วยบอกกูตีไม่ไหวหรอกไอ้เฮียกูแต่งตัวอย่างงี้คือตอนนั้นผมใส่เกงขายาวเลยเป็นพวกกางเกงมันๆไอ้เฮียแป๊ะเขาบอกว่าไอ้สัตว์มึงแต่งตัวเฮียอะไรรองเท้ากูหนาตึบงี้เลยกูบอกก็กูต้องแต่งอย่างนี้เพราะกูเล่นเทคแล้วผมผมก็บอกว่าผมตีแบบนั้นได้แต่เขาบอกว่าเฮ้ยกูเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแนวทางใหม่แล้วก็เปิดเพลงหนึ่งให้ฟังนั่นคือเพลงอย่าบอกว่ารัก ก็ฟังไปปุ๊บผมก็บอกเฮ้ยเออเข้าทีเข้าทางหมายถึงว่าผมผมก็ชอบแนวทางแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ผมก็มีเพลงหนึ่งผมมีไอเดียในหัวผมก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยกูอยากมีแบบว่าเพลงหนึ่งที่มันช่วงนั้นมันมีลูปมันมีลูปจึกจึกปาจึกแล้วกูก็บอกว่าอยากมีเพลงหนึ่งอ่ะที่ตีกลองกับลูปที่มันเสียงจึกจึกปาจึกจึกจึกปาจึกจึกจึกแล้วก็แนะบอกเพื่อนไปวันนั้นแล้วก็ไปทำกันมาแล้วก็มันก็ เกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาไหนว่าจะไม่หลอกกันครับมันเป็นมันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็ คิดคิดซะว่าเป็นเป็นเรื่องที่มันผ่านมาทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วทั้งสองเพลงเนี่ยอย่าบอกว่ารักกับไหนว่าจะไม่หลอกกันเนี่ยเลยทำให้ผมตัดสินใจเอ้าอยู่เลย แล้วก็เป็นแล้วก็ทำเพลงกันออกมานี่แหละครับไปฟังเพลงนี้ครับไหนว่าจะไม่หลอกกันครับ
เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวัน ของเรา เธอบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเหงา เธอบอกว่าวันนี้มีเราสองคน เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า สุดท้ายนั้นคงเป็นดังนิทาน สุดท้ายฉันคงเป็นแค่คนเก่า แต่ดอกไม้นั้นที่มีเธอให้เขา แต่ดอกไม้นั้นของเราใช่ไหม เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า คงจะจริงเมื่อเริ่มของหวานพออยู่กันนานก็คงคืนไม่เคยคิดว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะเกิดกับฉัน เป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า ไหนว่าจะไม่หลอก กันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อน เพราะฉันมีเพียง มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันรินไหลออกมา เหตุมันคงเป็นเพราะเธอทำฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตาที่มันไม่มีแม้ค่า แต่เจ็บข้างในมันลึก จน ปานจะขาดใจ